มัยปี16อะ ไปไหนก็สังคมรังเกียจเหม็นเยี่ยวก็เยี่ยว ไอก็ไอปอดก็ไม่ดีไม่มีดีสักอย่างเลยแม่เล็กเลยแล้วก็มาอยู่บ้านพักใหม่นี่แหละก็เจอชัยชนะเขาก็ เห็นรถขายบียังเขาก็ขับรถมาเรื่อยก็มาวางสองซองใครจะเชื่อว่า กาแฟโสมสองซองจะ ให้หายป่วยได้หายปวดหัวได้อะปวดหัวเช้าก็ปวดหัวเธอเอาอะไรออกจากหัวฉันหน่อยฉันปวดหัว ก็กินกาแฟซองแรกก็ ดีขึ้นมามันดีนี่ก็ไปแนะนำเพื่อนเพื่อนก็เป็นไมเกรนนะแม่เล็กไมเกรนเขาก็รักษายังไงก็ไม่หาย เขาก็กิน กาแฟโสมเนี่ย เขาหายแล้วเขาก็ บอกต่อ ทีนี้ว่าป้ามาลีก็ เวกิวิลล่า ก็มันก็ฉี่ไม่ปกติ ตีหนึ่ง <coughs> ตีสองจะไปหาหมอลูกเดียวคือว่า พอ ฉี่ไม่ออกก็ต้อง นอนเอาขาขึ้นฝาเนี่ยขึ้นฝา มันก็ปวดเนาะ ทีนี้ก็ทำยังไงหาแต่หมอหมอก็ทีละพันละพันไปโรงพยาบาลมันก็ไม่หาย ทีละพันละพันทีนี้ก็ชัยชนะเขาก็บอกว่า ไอ้เวกิวิลล่ากับน้ำแร่ของเรา ไอ้น้ำแร่ เวกิวิลล่ากาแฟโสมสามอย่างเนี่ย ก็มันก็จะค่อยๆดีที่ตอนหลังก็พอมีเงินซื้อโสภาเขาเล่นแชร์ก็เล่นกับเขามีเงินซื้อปียังหน่อยก็เอามากินกับเวกิวิลล่า มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเนาะ แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็พอชั่วตัวก็ไม่ค่อยเหม็นตอนนี้ พอเมื่อก่อนเนี่ยไปไหนก็เลยเหม็น ขึ้นนั่งรถเขาก็รังเกียจไปไหนกับเขาก็รังเกียจไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เดี๋ยวเนี้ย ไอ้ ต้องขอบคุณท่านประธานมากที่ให้สิ่งดีๆ มาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือว่า ป้ามาลีกินทุกอย่างตอนนี้ก็กินเวกิวิลล่ากับบียังคู่กัน มันก็จะค่อยๆดีไปหาหมอหมอบ่อยบอกป้ามาลีทำไมเลือดดีอะไรดีทุกอย่าง คือว่าไป ต้อง3 เดือนก็ไปเจาะเลือดทิ้ง3 เดือนไปเจาะเลือดทิ้งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น เหมือนอาจารย์ครูพวงเขาก็บอกว่าให้ เช้าขึ้นมาให้ขอบคุณขอบคุณตัวเองขอโทษตัวเองเรารักตัวเองนะขอบคุณนะอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอา ป้ามาลีก็ได้ทุกอย่างอยากได้เครื่องกรองน้ำอันดับแรก ก็ได้เครื่องกรองน้ำมาก็ ให้ชาวบ้านกินมั่งเรากินมั่ง บ้านก็มากด2 บาท3 บาทเช้าขึ้นก็ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้สุขภาพก็ดีนะแม่เล็กสุขภาพดี ถือว่าเราจะกินเวกิวิลล่ากับบียังเนี่ยคู่กันนะ คนที่เป็นเยอะๆน่ะกินเลย เวกิวิลล่าบียังนี่กินน่ะ ป้ามาเรีย74 ปีนี้แล้วนะ ป้ามาเรียยังไม่ต้องใช้ไม้เท้าเมื่อก่อนใช้ไม้เท้านะแม่เล็กที่ยังไม่ที่เข้าห้องสภาพมนุษย์แรกๆเนี่ยนะ ใช้ไม้เท้าอยู่เลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แล้วเดินสบายเพราะว่าทำไมอายุ74ทำไม เดินดีสุขภาพแข็งแรงดี ก็แนะนำเขากินกาแฟสมบางคนก็ปวดหัวแล้วเขาก็มากินคนไม่มีค่อยมีตังค์เขามากินวันละซองละซองเช้าก็มาแล้ว เนี่ยเขาก็กินเนี่ยเราก็ได้บอกบุญนะแม่เล็กนะบอกบุญเขา ทุกสิ่งทุกอย่างป้ามาลีอ่ะเข้าห้องสำเภามนุษย์เข้าห้องอริยสัจสี่ พิเศษโมเดลเนี่ย มีบุญนักหนาที่ได้เจอแบบเนี้ย เจอที่